สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรา จะมาแนะนำ การใช้โปรแกรม หรือว่าการใช้แอปพลิเคชัน T connect นะครับสำหรับ บุคคลที่ใช้รถ Toyota นะครับ T connect Toyota นะครับ เราเข้าไปใน เมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งนะครับจาก Play Store แล้วนะครับ เราจะเข้าไปใช้ T connect นะครับ โดยเฉพาะในวันนี้นะครับ เมื่อเรามีการอัปเดต T connect แล้ว ทำให้ทะเบียนรถของเรา ในแอปพลิเคชัน T connect เนี่ย ไม่ตรงกับทะเบียนรถที่เราใช้จริงๆนะครับ วิธีการที่เราจะแก้ไข ทำอย่างนี้เลยครับ เราเข้าไปใน T connect นะฮะปึ๊บนี่ นะครับหน้าตาตอนแรกมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ T connect เดี๋ยวนะครับ พอเราเข้ามาหน้าตาของ T connect จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วทีนี้ ในแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะบอกว่าค้นหารถยนต์ผู้ช่วยสำหรับฉันนะครับ ข้อความ ศูนย์ช่วยเหลือสถานะการจองรถนะครับ Toyota Tube Toyota Sure อันนี้ ถ้าเราเข้าไปดูคือข้อความหรือว่าเป็นศูนย์ Toyota หรือว่า Toyota Tube หรือสถานะจองรถถ้าเราจองรถมันก็จะขึ้นนะครับ แต่ ตอนนี้นะครับ ถ้าเราจะเข้าไปดูข้างบนนะครับมีรูปคนมันก็จะเป็นสถานะส่วนตัวของเรานะครับ อันนี้รหัสผ่านทุกคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเรา เข้ามาแล้ว เขาเรียกว่าอะไร จะเช็ครถเวลารถจอดเราก็สามารถเช็คได้นะครับแอปนี้นะครับคือทะเบียนของผมก็โตโยต้าของผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ปัญหาคือเมื่อเราเจอ ปัญหาว่า เมื่อเราอัปเดตแอปแล้วเนี่ยทะเบียนรถจะไม่เหมือนเดิมนะครับวิธีการตั้งค่านะครับให้เข้าไปที่รูปคน รูปคน ทีนี้ก็เข้ามาที่ข้อมูลรถยนต์นะครับข้อมูลรถยนต์ นะฮะเห็นไหม ให้เข้าด้านล่างนะครับให้เข้าตรงนี้นะครับ ทีนี้ทะเบียนไม่ตรงนะครับตัวเลขมันจะตรงหมดเพราะว่าในตัวเลขเนี่ย มันจะไม่ เขาเรียกว่ามันจะไม่ ผิดนะครับมันจะผิดเฉพาะ ทะเบียนนะครับ ให้เราทำ แบบนี้นะครับใช้มือกดค้างนะฮะ การแก้ไขก็จะขึ้นมานะครับ การแก้ไขก็จะขึ้นมาหน้านี้มันก็ ให้เราแก้ไขได้นะครับ เราจะแก้ไขเราก็แตะให้ cursor มันขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึง cursor ไป นะครับ การทำนะครับจะได้2 step นะครับ step แรก คือ แก้ไขตัวเลขนะครับตัวเลขเห็นแล้วก็ต้องบันทึกนะครับ ทีนี้ถึงจะมาแก้ไขตัวอักษรนะครับ มันจะทำทีละ step นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็บันทึกนะครับจุดประสงค์วันนี้นะครับก็คือ จะมา แนะนำการแก้ไขทะเบียนนะครับ คงเข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้กดแช่ เหมือนแอปอื่นทั่วไปปกตินะครับ แล้วก็แก้ไขได้นะครับ อย่างนี้ เราก็ใส่ทะเบียนของเราไปครับกอไก่ชอชิง นะครับ เนี่ย แล้วก็ มาแก้ตัวเลขนะครับ สมมติตัวเลขมันผิดก็แก้ได้เลยนะครับนี่ หลังจากนั้นแก้เสร็จก็ เดี๋ยวผมจะลองแก้ให้ดูนะครับนี่ ใช่ไหม นี่การแก้ไขง่ายๆ เรียบร้อย นะครับโอเคนะครับ ท่านไหนไม่เข้าใจก็ สามารถที่จะรีเช็คดูอีกทีหนึ่งได้นะครับสำหรับคลิปนี้การใช้ T connect ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ท่านใดไม่เข้าใจนะครับ ก็ คอมเมนต์เข้ามาถาม เดี๋ยวผมจะรอตอบนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ